เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Nissan Cefiro ครับ รถปี 96 ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ อดีตรถผู้บริหารราคาเป็นล้านนะครับคันนี้ เครื่องหัวฉีดครับ 2,000 ซีซี เครื่องแน่นๆ ไม่หลวมนะครับ ไฟท้ายแยกครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีโอเวอร์ไดรฟ์ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้า มีประตูระบบเซ็นทรัลล็อกครับ สภาพสีสวยงามเต็มลำ ภายในก็สวยครับ เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับ แอร์เย็นระบบดิจิตอล ช่วงล่างก็ยังดีครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับ ช่วงล่างนุ่ม เดินทางไกลได้สบายนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนครับ แม็กขอบ 16 นะครับ รถพร้อมใช้งานครับ วิ่งทางไกลได้สบาย ภาษี 63 นะครับ ภาษี 63 ก็ไปต่อกันตอนโอนได้ครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม คันนี้พิกัดดูรถอยู่บางขุนเทียนนะครับ พระราม 2 สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ ได้ไม่เสียเที่ยว เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ